สวัสดีครับ มาพบกับคอนโดหลักล้านพร้อมอยู่อาศัยนะครับ บนทำเลศักยภาพถนนศรีนครินทร์กันครับ ห้องนี้นะครับ อยู่ชั้น สิบ ครับ คอนโดซิตี้โฮม อาคาร สี่ นะครับ เนื้อที่ ยี่สิบเก้าจุดเก้าศูนย์ ตารางเมตรนะครับ ในห้องเนี่ยประกอบแยกโซนเป็นสัดส่วนนะครับ มีทั้งห้องนั่งเล่นนะครับ ห้องครัว ห้องน้ำ ห้องนอนนะครับ แล้วก็มีระเบียง ตัวคอนโดของเรานี้นะครับ อยู่ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกมากมายนะครับ ทั้งโรงพยาบาลศิครินทร์ ห้างแมคโคร พาราไดซ์ บิ๊กซี ซีคอน เซ็นทรัลนะครับ พร้อมอยู่อาศัยในราคาหลักล้านนะครับ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อท้ายคลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ท้ายคลิป ห้ามพลาดทรัพย์สวยราคาดีนะครับ ฝากกดติดตาม NG Property ไว้ด้วยนะครับ เราจะนำทรัพย์สวยๆมาฝาก ขอบคุณครับ